สวัสดีเพื่อนๆชาว Black Desert Mobile ทุกท่านที่ผ่านมาชมคลิปนี้กันนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในรอบสัปดาห์เลยนะฮะ ตอนแรกก็กะจะทำอาชีพต่างๆ หลังอัปเดตนะฮะ แต่ก็มีเกมใหม่ที่ชื่อว่า Marvel Future Revolution นะฮะ เปิดใหม่ก็เลยไปลองเล่นดูนะครับ ปรากฏว่าติดยาวเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเกมนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับเราก็กลับมาที่เกม Black Desert Mobile กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์วันอังคารที่ 31 สิงหาคม 2564 จะมีอะไรเพิ่มมาใหม่บ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือหอคอย 60 ชั้นระดับ Chaos นะฮะ การที่เพื่อนๆจะสามารถส่งตัวละครรองไปลงหอคอยระดับ Chaos ใหม่นี้ได้เพื่อนๆจะต้องผ่านหอคอยระดับฮาดูมชั้นที่ 60 เสียก่อนนะฮะในการที่จะผ่านหอคอยฮาดูมชั้นที่ 60 จะต้องมีพลังต่อสู้รวมมากกว่า 130,000 นะฮะ ถึงจะสามารถจบที่ชั้น 60 ได้นะครับ ของรางวัลหลังจากลงหอคอยระดับ Chaos เสร็จสิ้นจะได้รับไอเทมมากมายนะฮะ เช่นไอเทมสำหรับอัปเกรดโทเทมชมพู น้ำตาเทพธิดาไว้เติมลงในรูปปั้นซินเวียนะฮะ เหรียญฮาดูมและอื่นๆตามรูปนี้เลยนะครับ ต่อมาก็มีการปรับในส่วนของไอเทมและค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก monster ในพื้นที่เอริออนนะฮะสำหรับคนที่ไม่รู้จักว่าพื้นที่เอริออนคืออะไรก็คือพื้นที่ map แรกๆที่เพื่อนๆวิ่ง quest กันนั่นแหละครับซึ่งหลังจากอัปเดตนี้ถ้าเพื่อนๆมีเลเวลตัวละครมากกว่า monster ภายในพื้นที่จะไม่ได้รับค่าประสบการณ์และไอเทมนะฮะแต่ในพื้นที่ Chaos สังเกตที่ map จะเป็นรูปวงๆสีม่วงๆแบบนี้นะฮะจะได้รับไอเทมปกติไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ต่อมาก็คือ Family Dispatch นะฮะหรือส่งตัวละครรองไปเก็บความรู้ monster ต่างๆตามพื้นที่ฮาดูมนะฮะโดยหลังจากอัปเดตวันนี้จะมีการเพิ่มจำนวนตัวละครที่สามารถส่งไปเก็บความรู้ได้เพิ่มขึ้นนะฮะจาก 2 เป็น 3 ตัวละครนะครับแต่เพื่อนๆจะต้องทำ quest ตามรูปนี้ก่อนนะฮะจึงจะสามารถส่งตัวละครที่ 3 ไปเก็บความรู้ monster ฮาดูมได้นะครับ quest นี้สามารถรับได้ที่ NPC ราชาที่เขตเมืองบาเลนเซียตะวันออกนะฮะและภารกิจ quest ก็คือกำจัด monster ให้ครบ 2,000 ตัวนะฮะและเมื่อทำ quest เสร็จสิ้นก็จะสามารถส่งตัวละครที่ 3 ไปเก็บความรู้ monster ฮาดูมได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการเพิ่มทรงผมใหม่สำหรับอาชีพชายและหญิงตามรูปนี้เลยนะครับ ในส่วนของการอัปเดตชุดแฟชั่นประจำสัปดาห์นี้ก็มีชุดแฟชั่นใหม่สำหรับอาชีพชายนะฮะ แล้วก็เพิ่มชุดแฟชั่นใหม่เซ็ตไอนิดนะฮะสำหรับอาชีพ Archer และ Fletcher แล้วก็เพิ่มชุดแฟชั่นใหม่เซตคารีนนะฮะสำหรับอาชีพหญิงทั้งหมดนะฮะยกเว้นชาย Shadow Darkness Nova Solaris และ Corsair นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมประจำสัปดาห์นี้กันบ้างนะครับ เพิ่มกิจกรรม Dark Pioneer Event นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะเพิ่มความรู้ที่ได้จาก monster Hardroom เพิ่มขึ้น 1,000% นะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะผู้เล่นใหม่อันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพิ่มกิจกรรม Hunting Supply Door นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆกดรับกล่องไอเทมเพื่อสุ่มไอเทมต่างๆนะฮะและสามารถกดรับกล่องไอเทมได้ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม 59 นาทีนะฮะและสามารถรับได้ 1 ครั้งต่อวันนะครับ เพิ่มกิจกรรม Everyday Mission Pass นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจต่างๆ มาให้ทำกันทุกวันนะฮะและยังสามารถใช้มุกขาวเพื่อปลดล็อกรับของรางวัลเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะฮะสามารถดูภารกิจของแต่ละวันได้ที่เพจ Facebook Zee7 BDM เลยนะครับ เพิ่มกิจกรรม Great Desert Exploration Mission นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับในพื้นที่ทะเลทรายทั้งหมดเลยนะฮะโดยภารกิจก็จะให้เพื่อนๆลงวิหารทะเลทราย 1-5 ครั้งนะครับกำจัด monster ทะเลทราย 500-3,000 ตัวและขุดทรายครบ 10 ครั้งนะครับ เพิ่มกิจกรรม Weekly Attendance นะฮะกิจกรรมนี้ก็จะให้เพื่อนๆกดรับไอเทมได้รายวันโดยจะรีเซ็ตรับของรางวัลทุกๆเวลา 4 ทุ่มนะครับ กิจกรรมสุดท้ายก็จะเป็นกิจกรรมมูลค่าเซิร์ฟเวอร์ Special Training นะฮะกิจกรรมนี้เฉพาะผู้เล่นเซิร์ฟเวอร์มูลค่าเท่านั้นนะฮะโดยภารกิจก็จะให้กำจัด monster ให้ครบก็จะสามารถกดรับไอเทมได้นะฮะและเมื่อทำภารกิจครบ 10 ครั้งจะสามารถกดรับกล่องโทเทมส้มจำนวน 2,000 ชิ้นได้นะฮะ ในส่วนของ Hot Time และ Server Hot Time ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ วันจันทร์ถึงศุกร์จะแจกใบ EXP drop 200%เวลา 10 โมงเช้าและ 4 โมงเย็นนะฮะ และวันเสาร์อาทิตย์จะเป็นคูณเซิร์ฟ 500%นะฮะ เวลาเที่ยงถึง 4 โมงเย็นอันนี้ก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดอื่นๆของอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ